สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2568 วันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้พร้อมไปด้วยนางสาวสวนีสุขยิ่งนะคะผู้สื่อข่าวประจำอำเภอเวียงสะนะคะได้เดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คนพัฒนายูธลีกสุราษฎร์ธานี 2025 นะคะระหว่างวันที่ 16 มีนาคม 2568 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2568 นะคะณสนามกีฬาอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนอื่นดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมช่อง 73 หรือช่อง 113 นะคะแล้วก็ทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจก็ให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะวันนี้มีเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันรุ่น 8 ปี 10 ปี 12 ปีนะคะทีมที่เข้าร่วมมี 4 อะคาเดมี่ประกอบไปด้วยทีมพัฒนาอะคาเดมี่ทีมนาสารอะคาเดมี่ทีมบ้านนาเดิมอะคาเดมี่และพร้อมไปด้วยทีมทุ่งใหญ่อะคาเดมี่นะคะร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ที่สนามกีฬาอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะช่วงเช้าก็ได้มีผู้ปกครองนำบุตรหลานนักกีฬามาลงทะเบียนโดยมีนายพัฒนาเจ๊เลาะอาจารย์มัดและก็นางคอดียะเจ๊เลาะอาจารย์พรนะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะนางอาภรณ์เทพทุ่งหลวงรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะคะประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะคะพร้อมไปด้วยท่านดร.ปรเมศ จีนาสสเขต 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ก็ยังมีทนายปิ่นภพหนูปลื้มนะคะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะพร้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่เทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการจัดการแข่งขันกีฬานะคะเมื่อมาถึงแล้วพิธีกรนางสาวมนัชนกช้างเขียวนะคะได้เรียนเชิญให้นักกีฬาเข้าแถวในสนามเพื่อทำความเคารพท่านประธานนะคะและเรียนเชิญให้นางอาภรณ์เทพทุ่งหลวงรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านซ่องกล่าวเปิดงานนะคะแล้วก็ได้ตัดริบบิ้นเปิดงานในครั้งนี้เพื่อแสดงความสามัคคีในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นายพัฒนาเจ๊เลาะอาจารย์มัดและก็นางคอดียะเจ๊เลาะอาจารย์พรกันนะคะเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อนายพัฒนาเจเลาะนะครับหรือว่าอาจารย์มัดนะครับเป็นผู้อำนวยการหรือว่าผอ.ของพัฒนาอะคาเดมี่นะครับ ก็ ที่ผมมาได้มาเริ่มก่อตั้งอะคาเดมี่เนี่ย ก็แรกเริ่มมาจากที่ผมอยู่ ทีมนนทบุรี FC นะครับเป็นสตาฟโค้ชอยู่ที่นั่นนะครับแล้วจุดเริ่ม มาจากตรงนั้นแล้วผมก็ มีเด็กคนหนึ่งที่เขาได้ ถูกพักเรียนนะครับรุ่นของเขานะครับ เขาก็เลยเดินมาหาผมด้วยน้ำตาที่สะอึกสะอื้นน้ำเสียงสะอึกสะอื้นมาบอกผมว่า อาจารย์สอนผมต่อได้ไหมครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เห็นใจกับน้องเขาเพราะว่า นึกถึงตอนสมัยที่เราเด็กๆเราก็ขาดโอกาสตรงนี้ไป ผมก็เลยตัดสินใจขอลาออกจากสตาฟโค้ชชุด U13 ปีนะครับ ก็เลยมาเปิด เป็น academy ของผมเองนะครับแล้วก็ เปิดมาเรื่อยๆก็ปัจจุบันณตอนนั้นผมก็ได้ทำงานประจำอยู่เป็นคนแบงก์แล้วก็ส่วนอาจารย์พรก็ทำงานกรมราชทัณฑ์นะครับเราก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็มาเปิดปรึกษากันเปิดด้วยกันนะครับทำมาด้วยกันตลอดนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราก็เลยอยากจะให้โอกาสเด็กๆในวัตถุประสงค์จริงๆของเรานะ เราเด็กที่ขาดโอกาสเราอยากจะให้นะครับ หรือว่าผลักดันเขาให้ไปถึงจุดที่เขาต้องการที่สูงที่สุดให้มากที่สุดนะครับที่ผมก่อตั้ง พัฒนาอะคาเดมี่นี่ก็มาจากชื่อของผมนะครับและผมก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาเด็ก ให้ต่อเนื่องนะครับ โดยที่ ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่ามาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้มาเปิดนานกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่2ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมเปิดที่กรุงเทพนะครับแล้วพอดี มีเป็นช่วงยุคโควิดพอดีนะครับก็เลย หยุดไปแล้วก็ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่เกิดกันกับแฟนมาทำทุเรียนแล้วก็เลย ว่างก็เลยเปิด Academy ให้เด็กๆนะครับให้โอกาสเด็กๆนะครับ
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนเกี่ยวกับสนใจด้านกีฬาแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพอะค่ะ
อ๋อครับก็เด็กๆที่สนใจกีฬาฟุตบอลนะครับก็มาเรียนได้นะครับผมก็ให้โอกาสทุกคนเสมอนะครับไม่ว่าจะหญิงหรือชาย นะครับตั้งแต่5ปีถึง15ปีนะครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านดรปรเมศจีนาสสเขต5จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติท่านมาเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาเยาวชนฟุตบอลนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านแล้วก็ท่านก็ให้โอวาทกับนักกีฬาสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามฟุตบอลของเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะครับ ซึ่ง มีการจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอล 7 คนสำหรับเด็กนะครับ ซึ่งคุณพัฒนานะครับได้ ฝึกสอนเด็กแล้วก็เปิดเวทีให้กับเด็กได้มีโอกาสเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเยาวชนนะ ซึ่งนับวันเราก็เห็นสภาพบางส่วนของสังคมนะที่เด็กไปเล่นเกมนะเด็กไปติดยาเสพติดนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นต้นแบบนะครับในการที่จะสร้างเวทีให้กับเด็กได้มีอนาคตที่ดีนะครับได้หลีกหนีจากในเรื่องของ การเฝ้าหน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็ในส่วนของยาเสพติด และก็อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะซึ่งวันนี้ก็มาจากหลายทีมหลายอำเภอนะครับ แล้วก็มีทีมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางทีมผู้จัดนะครับ วันนี้ท่านรองนายกเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะครับ ก็ได้มาเป็นประธานในพิธีก็ ต้องขอขอบคุณที่ให้ ใช้สถานที่นะครับและก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนักกีฬาทุกคนนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและก็หวังว่าคงจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดอื่นในโอกาสต่อไปครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันอาจารย์พรนะคะ เป็นผู้บริหารของพัฒนาอะคาเดมี่นะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานในวันนี้ที่สนามเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะคะ เป็นการแข่งขัน กีฬาเยาวชนนะคะ อายุ 8 ปีถึง 15 ปีค่ะ ประธานในการจัดงานในครั้งนี้ก็คืออาจารย์มัดนะคะ อาจารย์มัดพัฒนาอะคาเดมี่ค่ะค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้จุดประสงค์หลักเพื่ออะไรคะ
อ๋อ จุดประสงค์หลักหรือวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็คือเปิดโอกาสให้เด็กๆอะค่ะได้มี จะเรียกว่าอะไรดี สนามหญ้าสนามเวทีหญ้าในการ ลดเล่นในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ คือหนึ่งได้ออกกำลังกายได้พบปะเพื่อนแล้วก็ห่างไกลของยาเสพติดนะคะ
มีการฝึกซ้อมอยู่ในลักษณะขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ การฝึกซ้อมปัจจุบันนี้นะคะ เราฝึกซ้อมอยู่ที่สนามหญ้าเทียมวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลา 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็วันปกติก็ที่สนามเทศบาลบ้านซ่องแห่งนี้นะคะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนเยาวชนได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากคือการมาเรียนฟุตบอลนะคะ ไม่ใช่ว่าได้แค่ฟุตบอล มันจะได้เรื่องอื่นๆมากกว่าฟุตบอลนะคะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างศักยภาพทางร่างกายของเด็กๆนะคะให้เจริญเติบโต
ใช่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 ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาภรณ์เทพทองหลวง รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องค่ะ วันนี้ เนื่องจากเป็นการจัดกีฬาให้กับเด็กและเยาวชน ดิฉันมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ เด็กๆที่มีโอกาสได้รับการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการกีฬา ซึ่งทำให้เห็นว่าเด็กๆมาจากหลายที่ แล้วก็ในส่วนของตำบลบ้านซ่องเองก็อยากให้ เด็กๆได้มีโอกาสในการแข่งขันพัฒนาศักยภาพตัวเองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณผู้จัดนะคะที่ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ต่อยอด แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะผู้ให้การสนับสนุนข่าวโดยวันนี้ท่านฮาฟิสมัสคาเขตหรือว่าพิสิทธิ์นะคะบริการเกี่ยวกับยาฉีดและก็เกี่ยวกับยาเคมีเกี่ยวกับเกษตรภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวแล้วก็พืชผลไม้สวนปาล์มสวนยางพารานะคะท่านผู้ชมสามารถสอบถามได้ที่ 0848407619 083 837 3800 นะคะ ที่พิสิทธิ์นะคะ หรือว่าสถานที่ตั้งอยู่ที่ 265/1 หมู่ที่8ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ 84190 สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าว โดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้ สกุปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb